ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ หลังจากที่ทาง Infinix นะครับเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่น Infinix Hot 10 ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าขายดีตลาดแตกมากๆเลยเพื่อนๆเนื่องจากราคาเครื่องไม่แพงนะจากกระแสที่แฟนๆให้การตอบรับนะครับเจ้าตัว Infinix Hot 10 ตัวนี้ดีมากๆทาง Infinix เนี่ยเขาก็เลยอัปเกรดสเปครุ่น Infinix Hot 10 ตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับกลายเป็นรุ่น Infinix Super Saiya ไม่ใช่นะฮะกลายเป็นรุ่น Infinix Super Hot 10 นั่นเองนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของ RAM กับ ROM นั่นเองถ้าเป็นตัว Infinix Hot 10 ตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นตัว RAM 4 ROM 64 ใช่ไหม แต่ว่าถ้าตัว Infinix Super Hot 10 ตัวนี้นะครับเขาจะเพิ่มเติมก็คือเป็น RAM 6 ROM 128 กิกเพื่อนๆโอ้โหต้องบอกว่าอัปเกรดขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ราคาเครื่องเพิ่มขึ้นมาแค่นี้นะฮะต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง Infinix Super Hot 10 เนี่ยเขาเปิดตัวมาราคาอยู่ที่ 3,999 บาทเท่านั้นเองนะฮะเพิ่มมาแค่ 500 บาทเท่านั้นแล้วจะขายในราคาเพียงแค่ 3,699 บาทในวันที่ 10 เดือน 12 2563 นี้นะซึ่งเป็นวันเปิดตัวนะครับขายราคา 3699 แค่วันที่ 10 วันนี้วันเดียวเท่านั้นซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าแล้วก็จะต้องรีบสั่งซื้อเลยนะเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับสเปคตัว Infinix Super Hot 10 แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่าสเปคให้เพื่อนๆฟังก็แล้วกันขออนุญาตเริ่มจากเรื่องของหน้าจอก่อนเลยนะครับ Infinix Super Hot 10 ตัวนี้ชนิดของหน้าจอนะครับเป็นจอ IPS LCD เพื่อนๆสีสันมันก็จะประมาณนี้เนาะ ให้ความสว่างสดใสได้ค่อนข้างดีนะเดี๋ยวขออนุญาตเร่งแสงให้ดูก่อนแล้วกันนี่เห็นไหมถ้าเร่งจนสุดนี่ได้ประมาณนี้เลยนะแต่ว่าเอาเป็นว่าขนาดนี้ก็แล้วกันเพื่อนๆมันแสบตามาก <laughs> การดีไซน์หน้าจอนะครับตัวนี้เป็นแบบหน้าจอพันเพื่อนๆเห็นไหมจะมีกล้องอยู่มุมบนฝั่งซ้ายประมาณนี้นะครับส่วนขนาดของหน้าจอโอ้โหขนาดใหญ่มากๆเพื่อนๆเห็นไหมอยู่ที่ 6.78 นิ้วขนาดเกือบเท่ากับพวกแท็บเล็ต7นิ้วเลยใหญ่มากๆนะครับส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอตัวนี้มาพร้อมกับความละเอียด HD+ นะครับเพื่อนๆก็สามารถดูพวก YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น 720p ประมาณนี้ส่วนในเรื่องของ CPU นะครับตัวนี้ก็ยังคงใช้ตัวเดิมอยู่นั่นก็คือ MediaTek Helio G70 นะครับส่วนการ์ดจอจะเป็น Mali G52 ในส่วนของ RAM กับ ROM นะครับตัวนี้ก็ให้มาเพิ่มแบบจุใจกันเลยทีเดียวสำหรับตัว Infinix Super Hot 10 ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับ RAM 6 Storage เพิ่มมาที่ 128 กิกเลย รับรองได้เลยว่าใครเป็นสายโซเชียลหรือว่าใครเป็นสายเกมก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับ ในส่วนของกล้องหน้ากันหน่อยนะครับ กล้องหน้ามีมาให้ 1 ตัวนะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้องหลังก็มีมาให้ 4 ตัว กล้องหลักความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล มี depth อีก 2 ล้านพิกเซล macro อีก 2 ล้านพิกเซล แล้วก็จะเป็น AI lens นั่นเองนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาที่ 5,200 มิลลิแอมป์ตัวเครื่องเนี่ยสามารถรองรับชาร์จเร็วได้ 18 วัตต์ การรองรับ Wi-Fi ก็รองรับได้ตั้งแต่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์หรือว่าจะเป็น Wi-Fi 5.0 กิกะเฮิรตซ์ก็สามารถที่จะรองรับได้เหมือนกันนะครับ พอร์ตชาร์จเนี่ยแน่นอนหรอกว่าตัวนี้ยังคงเป็น Micro USB อยู่นะครับ ในส่วนของระบบเสียงนะครับ ตัวนี้ก็มีระบบเสียง DTS มาให้เราใช้งานด้วย และนี่ก็คือสเปคของตัว Infinix Super Hot 10 นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าสเปคทุกอย่างนะครับเหมือนเดิมนะครับกับตัว Infinix Hot 10 เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในส่วนของ RAM กับ ROM นั่นเองเพื่อนๆ กับราคาที่เปิดตัววันแรก 3,699 บาทเนี่ย RAM 6 ROM 128 จะไปหาที่ไหนได้ ไม่มีแบรนด์ไหนก็ขายแล้วเพื่อนนะ มีแค่ Infinix Super Hot 10 ตัวนี้แหละนะครับ รูปร่างหน้าตาการดีไซน์นะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังเห็นไหมเงาวิบวับวิบวับเลยเล่นแสงเล่นสีด้วย ส่วนการทดสอบตัวเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ test ในเรื่องของจอเนี่ยคงจะไม่ได้ test แล้วนะครับ เพราะว่าสเปคทุกอย่างเนี่ยมันยังคงเหมือนเดิมกับตัว Infinix Hot 10 แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ใหญ่จะแปะลิงก์รีวิว Infinix Hot 10 ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะดูในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ test ส่วนต่างๆเนี่ยก็สามารถคลิกเข้าไปดูการรีวิวของพี่ใหญ่ได้นะครับ รับรองได้เลยว่าเหมือนกันแน่นอนเพื่อนๆเพราะว่ามันต่างกันแค่แรมกับรอมเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนนะต้องขอบคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับใครยังไม่กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกันเดี๋ยวเวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มาเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ